สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวรรณคดีไทยที่เอ่อไม่เหมือนใครจริง ๆ นะครับ คือเชื่อมโยงเรื่องอาหารเข้ากับความรู้สึกได้อย่างลึกซึ้งมาก นั่นก็คือกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมาก
จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย เราจะมาลองดูกันครับว่า งานชิ้นนี้บอกอะไรเราเกี่ยวกับอดีตได้บ้าง โดยเฉพาะเรื่องวัฒนธรรมอาหารชาววัง
ค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจคำว่ากาพย์เห่กันก่อนนะคะ
ครับ
คือกาพย์เห่เนี่ยเป็นบทประพันธ์ประเภทหนึ่งที่เขาแต่งไว้สำหรับขับร้องเวลาอยู่ในเรือนะคะ
อ๋อ ที่ใช้ในกระบวนเรือพยุหยาตรา หรือเสด็จประพาสทางน้ำอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ ทีนี้พอเป็นกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน ก็ตามชื่อเลยค่ะ คือเป็นกาพย์เห่ที่เนื้อหาเน้นไปที่การชมเอ่อชมอาหาร
แต่ไม่ใช่แค่อาหารธรรมดาธรรมดา
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นบทพระราชนิพนธ์เลยนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง
รัชกาลที่สองท่านทรงพระราชนิพนธ์เองเลย
ค่ะ จุดประสงค์หลักๆ เนี่ย ท่านทรงต้องการจะยกย่องฝีพระหัตถ์ในการปรุงเครื่องเสวยของสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี ซึ่งเป็นพระมเหสีของพระองค์ท่าน
อ๋อ คือชมฝีมือพระมเหสีนั่นเอง
ใช่ค่ะ แต่ว่านะคะที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ มันไม่ได้มีแค่เรื่องชมอาหารอย่างเดียว ในบทพระราชนิพนธ์เนี่ยยังสอดแทรกความรู้สึกส่วนพระองค์เอาไว้ด้วย
ความรู้สึกส่วนพระองค์ แบบไหนครับ
ก็เป็นเรื่องความรักความคิดถึงที่พระองค์มีต่อสมเด็จพระศรีสุริเยนทรานะคะ คือบางช่วงท่านอาจจะต้องห่างกัน บทกวีก็เลยพรรณนาถึงความรู้สึกนั้นผ่านอาหารไปด้วย
โห ลึกซึ้งเหมือนกันนะครับ คือใช้การชมอาหารเป็นสื่อแทนใจ แถมยังใช้ขับร้องตอนเสด็จประพาสส่วนพระองค์ด้วย
ค่ะ มันเลยมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็มีเสน่ห์มากๆ
แล้วลักษณะการแต่งล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นไปตามแบบแผนของกาพย์เห่ทั่วไปค่ะ คือจะเริ่มต้นด้วยโคลงสี่สุภาพหนึ่งบทก่อน เป็นบทนำเกริ่นเรื่อง แล้วหลังจากนั้นก็จะตามด้วยกาพย์ยานี สิบเอ็ด ไปเรื่อยๆ ค่ะ เนื้อหาก็จะขยายความจากโครงบทนำนั่นแหละค่ะ
ทำให้เวลาขับร้องมีจังหวะทำนองที่ไพเราะน่าฟัง
ถูกต้องค่ะ
มาถึงเรื่องสำคัญเลยครับ เรื่องอาหาร เห็นว่าในกาพย์เห่นี้พูดถึงอาหารเยอะมาก
โอ้โห เยอะจริงๆ ค่ะ เหมือนยกเมนูห้องเครื่องสมัยต้นรัตนโกสินทร์มาเลย
มีอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
มีครบเลยค่ะ ทั้งเครื่องคาว เครื่องหวาน แล้วก็มีพวกเครื่องว่างด้วย ถ้าเป็นของคาวที่ท่านบรรยายไว้ก็มีประมาณ สิบห้า อย่างนะคะ อย่างเช่น มัสมั่น ยำใหญ่ ตับเหล็กลวก แกงเทโพ
มัสมั่นนี่คุ้นชื่อมาก
ค่ะ แล้วก็มีน้ำยา แกงอ่อม ข้าวหุงปรุงอย่างเทศ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ แสดงว่ามีการรับอิทธิพลจากต่างชาติ
ครับครับ
ยังมีอีกค่ะ แกงคั่วส้มหมูป่า พล่าเนื้อ ล่าเตียง หรุ่ม ไตปลา แสร้งว่า ผักต่างๆอีก
โหแค่ของคาวก็เยอะขนาดนี้ แล้วของหวานล่ะครับ
ของหวานก็ไม่น้อยหน้าค่ะ มีประมาณ สิบหก ชนิดได้ อย่างสังขยา ซ่าลิม ลำเจียก มัสกอต รุตตี ขนมจีบ ขนมเทียน ทองหยิบ ทองหยอด ขนมผิง รังไร จามงกุฎ บัวลอย ช่อม่วง ฝอยทอง โอเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
ฟังแล้วเหมือนกำลังอ่านตำราอาหารโบราณเลยนะครับ แล้วการบรรยายในกาพย์นี้เป็นยังไงครับ ละเอียดไหม
ละเอียดมากค่ะ ท่านบรรยายทั้งรูปร่างหน้าตา กลิ่น รสชาติ แล้วก็วัตถุดิบที่ใช้ด้วย ทำให้เราเห็นภาพความประณีตความพิถีพิถันของอาหารชาววังสมัยนั้นได้ชัดเจนมาก
แสดงว่าอาหารนี้ไม่ใช่เรื่องกินอิ่ม แต่เป็นเหมือนงานศิลปะเลย
ใช่ค่ะ แล้วยังสะท้อนวัฒนธรรมหลายอย่างด้วย อย่างที่บอกไปเรื่องอิทธิพลต่างชาติ เช่น มัสมั่นที่เชื่อว่ามาจากเปอร์เซีย
ครับ บทที่ว่าด้วยมัสมั่นนี่ผมว่าคนน่าจะเคยได้ยินกันบ่อยนะ มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่หร่ารสร้อนแรง
ค่ะ ชายใดได้กลืนแกง แรงอยากให้ใฝ่ฝันหา บทนี้ชัดเจนมากเลยนะคะ ชมทั้งกลิ่นเครื่องเทศคือยี่หร่าที่หอมและรสจัดจ้าน แล้วก็เปรียบเทียบว่าใครได้ชิมแล้วต้องติดใจ เหมือนหลงรักหญิงงามเลยทีเดียว
การเปรียบเทียบกับความรักนี่ชัดเจนมาก แล้วมีเมนูอื่นอีกไหมครับ ที่มีการเชื่อมโยงแบบนี้
มีค่ะ อย่างล่าเตียงกับหรุ่มที่คนมักจะจำสับสนกัน
อ๋อ ที่เป็นไข่ห่อไส้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในกาพย์เห่ท่านก็เล่นคำเชื่อมกับความรู้สึกได้อย่างน่าสนใจ อย่างบทล่าเตียง ท่านว่า ล่าเตียงคิดเตียงน้อง นอนเตียงทองทำเมืองบน
เห็นอาหารชื่อล่าเตียงก็นึกถึงเตียงนอนของคนรัก
ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนรุ่มท่านก็ว่า เห็นรุ่มรุมซวงเศร้า รุ่มรุ่มเร้าคือไฟฟอน เห็นรุ่มที่เป็นไข่แผ่นบางๆห่อไส้ ก็รู้สึกร้อนรุ่มในใจเพราะความคิดถึง
ใช้ชื่ออาหารมาผูกกับอารมณ์ได้ดีจริง ๆ ครับ
ค่ะ อีกอย่างที่แสดงความประณีตมากคือ ขนมจีบไทย อันนี้ต้องบอกก่อนว่าคนละอย่างกับติ่มซำที่เรากินกันนะคะ
ครับครับ เป็นแบบโบราณ
ใช่ค่ะ ท่านว่า ขนมจีบเจ้าจีบห่อ งามสมสอบประพิมพ์ประพาย นึกน้องนุ่งจีบกราย ชายพกจีบกลีบแนบเนียน คือเห็นการจับจีบของขนมที่สวยงาม ก็นึกไปถึงความงามเวลาคนรักนุ่งผ้าจีบนั่นเอง
แล้วก็มีช่อม่วงอีกอย่างใช่ไหมครับ ที่ดัง
ค่ะ ช่อม่วงนี่ก็สุดยอดของความประณีตเลย ช่อม่วงเหมาะมีรส หอมปรากฏกลโกสุม คิดสีสบายคลุมหุ้มหอมม่วงดวงพุตาน ทั้งรูปทรงที่จีบเป็นดอกไม้ สีม่วงสวยจากดอกอัญชัน กลิ่นหอมแล้วก็รสชาติกลมกล่อม ท่านเปรียบเหมือนสีสบายสวยๆเลยค่ะ
ฟังดูแล้วกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานนี่ มีความหมายมากกว่าแค่เรื่องอาหารเยอะเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ มันเป็นทั้งวรรณคดีชั้นครู เป็นบันทึกประวัติศาสตร์สังคม วัฒนธรรมการกิน แล้วก็เป็นการแสดงความรู้สึกที่เอ่อละเมียดละไมมาก
เหมือนเป็นมรดกที่ทำให้เราภูมิใจในอาหารไทย แล้วก็เห็นว่าอาหารมันสื่อสารอะไรได้มากกว่าที่เราคิด
ค่ะ การที่เราได้รู้ที่มารู้ความหมายเบื้องหลังอาหารเหล่านี้ มันก็อาจจะทำให้เรามองอาหารที่เรากินอยู่ทุกวันนี้เปลี่ยนไปนะคะ
เห็นคุณค่ามากขึ้น อาจจะอยากลองทำหรือใส่ใจสืบทอดต่อไป
ใช่เลยค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดเหมือนกันนะคะสำหรับยุคสมัยนี้
ครับ
ว่าในโลกที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมดแบบนี้ อาหารมันยังทำหน้าที่เป็นสื่อกลางบอกเล่าเรื่องราว หรือแสดงความรู้สึกที่ซับซ้อนละเอียดอ่อนได้เหมือนในสมัยรัชกาลที่สองหรือเปล่า แล้วถ้าได้มันเป็นไปในรูปแบบไหนกันนะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจ ชวนให้กลับไปคิดต่อจริง ๆ ครับ แล้วพบกันใหม่ในการพูดคุยครั้งหน้า สวัสดีครับ
เรื่องราวในภาษาไทย ย่อไว้ในพอดแคสต์